มื้อนี้เราก็มาทอดเต้าหู้กันเนาะ เต้าหู้ญี่ปุ่นเนาะนี่เนาะทอดหอมเหลืองๆให้เหลืองๆเนาะ หอมๆหอมๆ เหมือนกระเดะโซ่ บ่ค่อยเห็น อันนี้เราก็มาผัดผักบัวกระเทียมเนาะผัดหอมๆหอมๆเนาะ ผัดให้เหลืองๆหอมๆ เราเอาน้ำของเราลงไปแล้วน้ำแป้งมันเนาะเอาลงไปเลย เอาพริกไทยลงไปเนาะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วจักหน่อยลงไป อันนี้ก็น้ำมาราดใส่เต้าหู้ของเราเลยเนาะ ใส่น้ำหลายๆหลายๆอู้น้ำเต็มเลย อันนี้ก็เต้าหู้ของเราเนาะเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะเราก็บ่ได้ใส่เนื้อเนาะ ใส่แต่เครื่องอันนั้นเนาะแซ่บๆหอมๆนำกัน